ตอนออกคอมเพล็กซ์ครับผม
ยังใช้คำว่าคอมเพล็กซ์ครับทุกคนเดิมๆห้างเก่าแก่ของฉะเชิงเทราผมไม่เจอห้างที่เรียกว่าคอมเพล็กซ์มานานแล้วนะ
ชั้นสามเป็นโรงหนัง
โอ เอ Record นี่เป็นพวกแนว อาร์ ซี นะ <laughs> อะไรกันเนี่ยโอ้โหทุกคนดูอันนี้เก่าเป็นยานยิงนะสมัยก่อนคุณจอยเคยเล่นอันนี้ไหมอันนี้เก่าจริงว่ะวิกันดั้มแบบเหมือนเราเป็นคนขับอะ
หันซ้ายหันขวาเห็นบางชิ้นเฮ้ยที่บ้านเราก็มีนี่หว่า
สิ่งที่สัมผัสได้อย่างหนึ่งคือกลิ่น
กลิ่นแอร์ที่รวมกับกลิ่นสินค้า
เป็นกลิ่นแบบคลาสสิกนะ
อืมประกาศแปดริ้วเมื่อก่อนตรงหัวมุมนี้ก็มีของเล่นแปลกๆตอนนี้เหลือแค่แค่นี้แหละ
โอ้โหมีทางขึ้นแบบนี้ด้วยตะวันออกคอมเพล็กซ์
อ่า
ตอนนี้ผมกับคุณจ๊อดแปดริ้วนะครับมาอยู่กันที่ห้างในตำนาน
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นห้างอะไรครับห้างนี้
ห้างตอนออกคอมเพล็กซ์ครับผม
ยังใช้คำว่าคอมเพล็กซ์ครับทุกคนห้างนี้มีความสำคัญยังไงกับชาวฉะเชิงเทราบ้างครับ
ครับคือเมื่อก่อนใครที่มาจากอำเภอไหนแล้วแต่ก็ต้องมาเที่ยวที่นี่ครับเพราะว่าเป็นห้างที่ใหญ่มากๆใช่ครับถือว่าใหญ่เมื่อก่อนนี้จะเปิดสามชั้นเลยก็จะมีแบบเครื่องเกมใหม่ๆเป็นเครื่อง
ใหญ่มากในย่านนี้เลย
arcade ใหม่ๆแล้วก็เป็นพวกแบรนด์เสื้อผ้า
ครับ
ต่างๆมาเยอะแยะเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายบรรยากาศหรือ feel ให้ทุกคนได้ดูนะว่าตอนนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ยังคลาสสิกเหมือนเมื่อก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังคลาสสิกไหมนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ได้เข้าไปแต่เชื่อว่าเพื่อนหลายคนที่อยู่ในยุค เก้าสิบเนี่ยหรือ สองพัน นะฮะ Gen Y ที่อยู่ในฉะเชิงเทราอาจจะได้เคยไปสัมผัสข้างในกันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวผมกับคุณจอร์จวันนี้ขออาสาพาเข้าไปสำรวจด้านในนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลย
อือฮึ ได้เลย อะไรครับ
โอ้โหคลาสสิกมาก อันนี้อันนี้ป้ายยังปรับปรุงไหมหรือว่าเป็นป้ายเดิมฮะ
ปรับปรุงแล้วครับปรับปรุงแล้ว
ปรับปรุงแต่ก่อนป้ายไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมฮะตะวันออกคอมเพล็กซ์
อ่า เมื่อก่อนก็จะไม่ทาสีเหลืองแล้วก็มีลายน้ำแบบนี้ครับเออเป็นห้างสีขาวแล้วก็มีตัวหนังสือคอมเพล็กอยู่
มันหมด อ๋อแต่นี่คือเหมือนติดเข้าไปแต่ถือว่าก็เป็นป้ายเก่าเหมือนกัน
ใช่ เป็นป้ายเก่าครับป้ายเก่า
ครับแต่ว่าเหมือนมีการมีการเปลี่ยนแปลง renovate ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้
เมื่อประมาณน่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วที่มีการ
ครับ
renovate ไป
อืมจริงๆ จะมี signature อยู่อย่างหนึ่งด้วยคือทุกวันเสาร์ใช่ไหมฮะอย่างที่คุย
ใช่ วันเสาร์มีตลาดนัด
อยู่บริเวณตรงไหนครับคุณจอร์จ
อยู่ทางทางทางโน้นครับทางขวาขวามือครับผม
อ๋อทางฝั่งนี้นะอืม แต่เสียดายวันนี้วันนี้วันอาทิตย์นะที่เรามา
วันอาทิตย์ไม่มี
เออเสียดายมากเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าภายในห้างว่าเป็นยังไงนะฮะ
อืม ใช่ ใช่ครับไปเลย
เออ เราจะเข้าบริเวณตรงไหนกันดีครับ
เดี๋ยวเราอ้อม
เข้าด้านข้างดีกว่าไหม
ตลาดไปครับ แต่เข้าด้านข้างเลยเลย
ตอนนี้ผมดูแล้วนะคือของกินเนี่ยเหลือๆเลยนะคุณจอร์จ
ใช่
เนี่ยฮะ ของกินแบบเยอะมาก
เยอะแยะ
เนี่ยฮะดูดิ มีทั้งผลไม้นะแล้วก็ของกินที่เป็น เรียกว่าเลือกไม่ถูกอะไม่รู้จะกินอะไรอันนี้เรียกว่ามีของสดขายด้วยนะเป็นของสด
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอันนี้เป็นบันไดทางลงใช่ไหมครับ
ลงตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่า
เออ เนี่ยฮะเป็นบันไดทางลง
ลงแต่ผมชอบลงตรงนู้นมันเหมือนกัน
ครับผม คือ feel บรรยากาศตอนนี้ก็คือเป็นแนวแบบ เดิมๆนะครับสำหรับห้างอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าก็ยังมีคนที่เป็น ลูกค้า หรือว่าคนที่อยู่ย่านนี้
ใช่ครับ
ก็คือยังมาจับจ่ายใช้สอยกัน เรียกว่าดำเนินชีวิตตามปกติ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ลาบูบู
ลาบูบูมามีทุกที่เลย
ลาบูบูแนวแบบ ตัวละเท่าไหร่เนี่ย
<chuckles> มีทุกที่
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยไปไหน ไม่อยู่
ไม่อยู่คนขายไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว <laughs> อะไร ตะวันออกคอมเพล็กซ์
อืม แต่ความทรงจำ
เป็นห้างแบบไหนครับคุณจอร์จ
อ่าเป็นห้างเอ่อประจำจังหวัดนะครับคือจะมีทุกอย่าง สมัยก่อนนี่ก็โอ้โหมีทั้งโรงหนัง
ครับ
เอ่อมีทั้งเอ่อร้านดังต่างๆเข้ามาเปิดที่นี่
อ๋อ
ดันกินโดนัทอีกก็มา
ครับ
อืม
เรียกว่าตอนนี้เป็น feel แบบเหมือนแบบยังเดิมๆยังไม่
เออเนี่ยร้านนี้ยังอยู่เลยเนี่ย
ร้านไหน
นี่นะ
<laughs> นานยังครับร้านนี้
นานครับนาน
โอ้
เนี่ยเครื่องเสียงอยู่ เฮ้ยข้างบนปิดหมดแล้วแฮะ
ข้างบนปิดหมดแล้วเหรอ
โอ้โหเสียดาย
อืม นี่เรียกว่าเป็นห้างเก่าแก่ของคนฉะเชิงเทรา
ใช่จริงชั้นบนเมื่อก่อนมันจะมีเป็นโซน
นะครับ
ตู้ arcade ตู้เกม arcade ครับ
โซนเกมอาร์เคดเหรอ
แล้วก็ชั้นสามก็เป็นโรงหนัง
ชั้นสามเป็นโรงหนังนะฮะ
ตู้ขาย figure อะไรเงี้ย
ครับ
ก่อน ไม่มีแล้ว แต่ไม่ไม่รู้เขาย้ายไปชั้นใต้ดินหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูชั้นใต้ดิน
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูชั้นใต้ดินกันด้วยมีมีชั้นใต้ดินด้วยใช่ไหมฮะ
นี่ครับนี่
เรียกว่าตอนนี้ก็เหมือนเป็นแบบห้างแบบสมัย ยุคก่อนนะฮะ ห้างสมัยยุคก่อน
สามสิบปี
สามสี่สิบปีอะไรเงี้ย นี่ฮะก็ขายพวกลำโพงลำโพงนะฮะ แล้วก็ข้างๆห้างก็จะมีเป็นตลาดนัดด้วย คล้ายๆกับเป็นตลาดวางพื้นนะเดี๋ยวจะไปดูกับคุณจอร์จแปดริ้วนะฮะ
เดี๋ยวลง
ได้ครับ นี่ผมก็ไม่เคยมานะนี่มาครั้งแรกเลย <laughs> ห้างนี้คือแบบ
กลิ่นแอร์กลิ่นเดิมๆเลยเนี่ย
กลิ่นแอร์ยังกลิ่นเดิมอ่ะเออ เป็นกลิ่นแบบคลาสสิกนะแบบว่าเหมือนเรามาเดินยุคแบบย้อนยุคอ่ะ ผมไม่เจอห้างที่เรียกว่าคอมเพล็กซ์มานานแล้วนะ นี่ยังเรียกว่าคอมเพล็กซ์อ่ะ แบบว่า สุดว่ะเหมือนวันวันนี้เรามาย้อนอดีตวันวานกันนะฮะ
เนี่ยร้านของขาย
เนี่ย
ที่นอนยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยใช่ไหมฮะ
ครับเหมือนเดิม
ขายที่นอนตรงตรงนี้ยังเหมือนเดิม
เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นร้านมาเวลครับ
มาเวลเหรอ อ๋ออ๋อตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลย ขายแบบทุกอย่างที่เป็นมาเวลแล้วก็ย้ายไปแล้ว
ครับ เอาละลงมาบริเวณชั้นล่าง
ฟู้ดคอร์ท โซนอาเขตน่าจะกลายเป็นตรงนี้ตรงนี้ไปแล้ว
อาเขตน่าจะกลายเป็นแบบเด็กๆไปแล้ว
โซนเด็กไปแล้ว
เป็นบ้านบอลโซนเด็กอะไรพวกนี้นะฮะ อืม
กลิ่น
<laughs>
เดิม ได้กลิ่นนี้ที่ถึงวัยเด็ก
คือเพื่อน
แอร์ผสมมากินอาหาร
เออ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้มาดมกลิ่นแบบนี้นะแต่ว่าเราได้รู้เลย
ใช่ครับ
ใช่เลยอ่ะ
วัยเด็กเรามาเลย
คือกลิ่นแบบได้ยุคสมัยอ่ะ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นบ้านบอล อาเขตทั้งหมดก็จะยกมาอยู่ตรงนี้นะ อาจจะเป็นแบบแนว บ้านบอลแบบ
เป็น
สมัยก่อนนะฮะ
เมื่อก่อนร้านนี้จะเป็นร้านขายรวมซีดีเทปครับ
ไหนครับ
เนี่ยร้านตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
แล้วจะเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
เนี่ยป้ายยังอยู่เลยเขียนรูปความบันเทิง
โอ้โห ป้ายยังอยู่ทุกคน โอ เอ Record
กลายเป็นร้านของเล่นไปแล้ว
เออ เปลี่ยนเป็นร้านของเล่นไปแล้วอะ เหมือนตรงนี้จะเป็นของเล่นหมดเลยอะ
ใช่ครับเป็นร้านของเล่นก็ร้านความเป็นร้านแผ่นเกมด้วย
คุณจอร์จ ร้านขายเกมใช่ไหม
ใช่ครับ ผมซื้อแผ่นใน อะไรวะ Xbox ให้
ครับ
ร้านตรงนี้
แผ่น Xbox เหรอ อืม เดี๋ยวข้างในยังมีพวก อาร์ ซี ด้วยนะครับเนี่ย
อืม
เป็นพวกแนว อาร์ ซี
ร้านหนังสือการ์ตูนยังอยู่ไหมนะ
นี่ ร้านหนังสือการ์ตูนไหนคุณจอร์จตรงนี้มีร้านหนังสือการ์ตูนด้วยฮะ
มันจะไม่อยู่แล้วครับ
ส่วนใหญ่เป็นร้านของเล่นเนาะ <laughs> อันนี้
ร้านหนังสือการ์ตูนไม่มีแล้วนะครับ
ปิดไปแล้ว
อยู่แล้ว
ครับผม เหลือแต่ร้านของเล่นแล้วครับ อันนี้
ร้านตรงนี้ครับเป็นร้านหนังสือการ์ตูนเมื่อก่อน
อืม
อ่านยืนอ่านวันพีซแล้วเรือแมรี่แตกร้องไห้
<laughs> ตรงนี้เหรอฮะ
คือคิดมัน
ครับผม ตอนนี้ก็เป็น พวกแนวสติกเกอร์ละ
เออ gift shop
อืม
ของเล่น
อืม ของเล่น gift shop เนี่ยฮะ ตุ๊กตงตุ๊กตาเหมือนของเล่นแบบ ตลาดตลาดหน่อยทุกคนนะครับ เนี่ย
เปลี่ยนไปเยอะ
ซื้อง่ายซื้อคล่อง เปลี่ยนไปหมดแล้วไม่ได้มานาน
ไม่ได้มานาน
<laughs> เปลี่ยนไปหมดแล้ว โอ้โห ร้านหนังสือไม่อยู่แล้ว
ร้านยุคสมัย
อืม ขายพวกของเล่นอ่ะ
ร้านเดิมครับแต่ของเปลี่ยนไป
อ๋อ ก็คือของจะตามยุคตามสมัยนะครับพวกกล่องสุ่ม
เมื่อก่อนเป็น อาร์ ซี ที่ร้านเดียวกันนะ
ร้านเดียวกันหมดใช่ไหมฮะ One Piece นะฮะเนี่ย พูดง่ายๆคือตลอดแนวเลยอ่ะเออนี่ไง
เนี่ยเมื่อก่อน ผม
Baby Tree
รถกระป๋องเมื่อก่อน
ไม่รู้ยังมีเหลืออยู่ไหมฮะถ้ามีผมว่าจะสอยสักคัน <laughs> เออ
ไม่มี ไม่มีแล้ว หายากครับ
กอซิลล่านะ ทำให้นึกถึงคุณคาร่าเลย
ลูคาร่า
<laughs> ครับผม คุณจอยก็เพิ่งวาดรูปอวยพรวันเกิดไป สวยมากเลย
น้ำตาแตกกันไป
<laughs>
คิดถึงแม่
นี่เป็นพวกแนว อาร์ ซี น่าจะร้านเดียวกันหมดครับ
ครับ
น่าจะร้านเดียวกันหมด นี่ครับ <laughs> นี่งานอะไรเนี่ย
โหนี่เป็นรถเป็นไอเรือพี่
งาน งานไทยเรือหางยาวเหรอ
ใช่ครับ เรือข้ามฟากเรือข้ามฟาก
น่า ใช้งานได้จริงผมนะ
มีตัวมอเตอร์ครับวิ่งเล่นได้จริง
เออ มีมอเตอร์เนี่ยทุกคนเห็นไหม เออ มีเข็มขัด Smart Slider นะครับ ได้ดูไหมฮะตัวนี้ Storm Hero
ไม่ยังไม่ได้ดูครับประเทศจัด
<laughs> อาร์ ซี จริง อันนี้
ไปดูตู้อาเขตครับเผื่อยังเผื่อยังหลงเหลืออยู่
อ่ะ ขอดูสักนิดนึงครับตู้อาร์เคด
นิดนึง ผมเข้าไปดูตลาดนัดกัน
เดี๋ยวเราไปดูตู้อาร์เคดกันก่อน ทุกคน ตามกันเข้าไปดูตู้อาร์เคดครับ มีไหม
มันจะไม่มีแล้วครับ
โอ้โห คือ ไม่มีตู้อาร์เคดก็จริงครับ แต่แบบ <laughs> อะไรกันเนี่ย โอ้โห ทุกคนดู
บอกว่า
ชิงช้าอะไรเต็มไปหมดเลย
มี มีเครื่องเล่นมาอันนี้ผมเคยขึ้นตอนเด็กๆหมดเลย
อ๋อ นี่เคยขึ้นตอนเด็กๆหมดเลยเหรอครับ
ใช่หยอดห้า นี่เคยขึ้น
อันนี้ก็เคย เออ อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้เก่าจริง
นี่หยอดห้าบาท
เออ อันนี้เก่าจริงว่ะ
นี่ครับก็แข่งรถแข่งกับพี่ชาย พวกมัน
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือ อันนี้เก่า
เก่าครับเก่า
ทุกคนดูนะ เก่าจริงว่ะ
นี่ก็เคยขึ้น
เออ นี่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  อันนี้ อันนี้
เป็นของไอ้ ไอ้นั่นปะครับกันดั้มปะ
อ่า
เหมือนเลย
เป็น เป็นยานยิงนะ สมัยก่อนแล้วมันก็โยกไปโยกมา
อันนี้นะครับอันนี้ก็เคยขึ้น
เออ นี่นี่นี่
จำได้เลยมันสนุกตรงไหนลุกไปนั่งอยู่ข้างในมันโยนหันซ้ายหันขวา
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยครับ
<laughs> หันซ้ายหันขวาแค่นั้นเลยทุกคน นี่เหมือนเขารวมแบบไว้แบบเหมือนวางกองไว้ไม่ได้ใช้งานนะ
ใช่ใช่เหมือนขนลงมาจากชั้นชั้นสามลงมาไว้ข้างล่างเฉย
เออ ปกติอยู่ชั้นสามใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนขนลงมากันนะครับ อืม
ผมจะได้ตู้อาเขตไม่ไม่อยู่
อันนี้เคยเล่นไหม คุณจอยเคยเล่นอันนี้ไหม
อันนี้ไม่ทันกันอันนี้อันนี้ไม่คุ้นเลย
อืม อันนี้น่าจะเป็นแนวใหม่แล้ว
อันนี้ไม่คุ้นเลย
แต่อันนี้ผมว่าผมเคยนะเนี่ย โอ้โห นี่เรียกว่าแบบเป็นดงอ่ะ
นี่ก็คือมันเป็นหุ่นยนต์แล้วเดินวนอยู่อย่างนั้น
เออเออ เออ เฮ้ยเดี๋ยวนี้หาดูยากแล้วนะ
พี่สามว่าขับกันดั้มอยู่
เหมือนขับกันดั้ม
พี่สามว่าขับกันดั้มอยู่ มันจะมีเสียงนะจึง
เออ
จึงด้วยนะ
คือ คือถ้ามันใช้งานได้อีกทีนี้มันจะดีมากเลยนะผมว่านะ
ผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่นะอันนี้
เออ อันนี้เขาเสียบปลั๊กไว้เหรอ
หยอด
เออนี่ไงมีปลั๊กเสียบ เสียบไฟอยู่
หยอดข้างในมั้งผมว่า
หยอดข้างในใช่ไหม
ที่ไปนั่งแล้วหยอดอย่างนี้ป่ะ
เออ แต่ถ้าผู้ใหญ่เขาไปนั่งนี่อาจจะถล่มลงมา
น่าจะไม่ได้
<laughs> หุยกันดั้มแบบเหมือนเราเป็นคนขับอ่ะ
ผมตอนอยู่
เออ
น่าจะตอนอยู่ปสองได้
ตอนอยู่ปสองนะ
โหนานน่าดู
ดงของดงแบบของเล่นเด็กสมัยก่อน <laughs> ทุกคนดู เออ สุดอ่ะ
ดูอัดกันแน่นมากเลย
อืม
พื้นที่คุ้มค่าคือ
นี่คือแบบ ย้ายมาแบบเรียกว่าเอามากระจุกไว้ตรงนี้เลยนะครับโอ้โห อันนี้ก็หยอดป่ะใช่ไหมฮะ หยอดตู้ไหม
เออหยอดครับสิบบาท
สิบบาท มันมันคืออะไรอะครับ จรวดเหรอ
จะหมุนปะ
เหมือน เหมือนหมุนขึ้นแบงบนใช่ไหม ยืดหดอะไรอย่างงี้ป่ะครับ อันนี้
นี่ก็เคยขึ้นเลย
จินตนาการไม่ถูกนะครับ
โอเค
โอเค ประมาณนี้แล้วกันนี่จุดแลกเหรียญ
เขียนมือด้วยลายมือสวยด้วย
ลายมือสวยอันนี้หุ่นยนต์ที่เดินนี่ยังเดินได้ไหม
ไม่หยอดเหรียญนะ
ที่หยอดเหรียญเดินได้ไหม
มันจะหมุนหมุนเอา
มันมันจะหมุน
แต่มันยังหยอดเดินได้อยู่ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าไม่ค่อยเห็นใคร
ไม่เคยเห็นใครเล่นโอเคครับ ขอบคุณครับ
เราสองคนจะไปนั่งกันหรอ
เสียวเสียวล่วง
เดี๋ยวไปซื้อกลับบ้านเลย
<laughs> นี่อันนี้ โอ้ของเล่นแต่ละอย่างผมว่าน่าจะน่าจะเป็นของเล่นแบบเก่าๆเลยอะสมัยก่อน
เรา นี่ครับมาอัน
เออ
จำหน้าเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนเก่าไม่ได้เจอกันนานเลย
ใช่ฮะโอ้โห หลายอย่างหลายชิ้นก็เคยเจอแถบแถบกรุงเทพนะพวกมาบุญครอง
อย่างที่ดิจินี่ไปที่โยโย่แลนด์ผมก็เห็นบางชิ้นเฮ้ยที่บ้านเราก็มีนี่หว่า
โอ้ใช่ไหม สุดสุด ไปทางไหนดีครับอันนี้
ขึ้นตรงนี้ก็ได้
อืม
วันนี้เฮงก็เจอแล้ว ไม่ได้เมา เดียวนะคะ
นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่
ครับ
สินค้าราคาถูกมากๆถูกกว่าห้างอื่นจริงๆถูกกว่าไม่กี่บาทแต่ก็ถูกกว่าแน่นอน
ครับ ถูกกว่าแน่นอนนะฮะ
ใช่
ห้างนี้ เสื้อผ้าหน้าผมนี่ขายเพียบเลยฮะ เออ อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคอมเพล็กซ์เลยครับ
อ๋อซูเปอร์มาร์เก็ตคอมเพล็กซ์โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้เป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ใบพัดลม
ใช่ เมื่อก่อนตรงหัวมุมนี้ก็มีของเล่นแปลกๆครับผมชอบแวะมาดู
ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ตรงนี้
อืม แต่ตอนนี้เหมือนกำลังจะปิดนะครับ
เมื่อก่อนมีร้านยูกิเปิดด้วยนะครับ
ร้านยูกิเหรอครับ
ครับแบบยุคแรกเลยอะ
โอ้โห
ผมงงมากเลยมีได้ไงวะ
มาห้างนี้แล้วเหมือนแบบย้อนเวลาหาอดีต
ตอนนี้ก็ของก็เปลี่ยนไป
ครับ
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นร้านอุดมเอกขายเครื่องหนังครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นแอดไวซ์แล้ว
อ๋อเป็นแบบแอดไวท์ คือสิ่งที่สัมผัสได้อย่างหนึ่งคือกลิ่น
ใช่เนาะ
<laughs> กลิ่นแบบ
กลิ่นกลิ่นมันคลาสสิกอะ
กลิ่นมันเป็นแบบสมัยก่อนจริงๆอ่ะ
กลิ่น กลิ่นแอร์ที่รวมกับกลิ่นสินค้าพวกผ้าหอมๆนะฮะ
อืม โอ้โห นี่เรียกว่าเป็นห้างในความทรงจำของเด็กยุคเก้าสิบหลายๆคนเลยอะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ใช่ฮะ
นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเนี่ย
เพราะมันรวมทุกอย่างเลยมีทั้งโรงหนังมีทั้งห้างมีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
ทั้งเล่นเกม arcade ก็มาทั้ง
อืม แล้วก็มีแค่สองชั้นด้วยนะใช่ไหมฮะ
เมื่อก่อนมีสามชั้นนะครับเปิดเต็มหมดเลย
เปิดเต็มหมดเลยนะ
ใช่ตอนนี้เหลือแค่แค่นี้แหละ
มีแค่นี้เลย
ก่อนมีมีสามชั้นแล้วมีชั้นใต้ดินอีก
ครับ
ชั้นสามจะเป็นโรงหนังครับ อืม ชั้น
โรงหนังนี่เป็นเป็นเครือไหนอะครับรู้
ใช่ เป็นของที่นี่เลยครับ
ของที่นี่เลยเหรอ
ครับชื่อโรงหนังคอมเพล็กซ์เลย
โรงหนังคอมเพล็กซ์โหอันนี้ไม่เคยรู้จักมาก่อน ตรงนั้นก็เป็นพวกขายรองทงรองเท้า
ใช่ฮะ
เซนโซนะครับ
ชั้นสองก็จะเป็นตู้ arcade ตู้ถ่ายรูปสติ๊กเกอร์
ครับ
ขายของ gift shop อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ขายอุปกรณ์ไอที
ฮะฮะ
ส่วนชั้นนี้ก็จะขายพวกเสื้อผ้าแบรนด์ต่าง
ครับผม เป็นเสื้อผ้าหน้าผมซะส่วนใหญ่
ๆใช่
นะครับ
ออกมาตรงนี้จะเป็นร้านขายอุปกรณ์เอ้ยร้านปลา
ร้านปลา
ขายของครับ
ขอบคุณครับ
ขายตู้ปลา ขายพันธุ์ปลาขายสัตว์เลี้ยงด้วยเมื่อก่อน
ครับ นี่ไงปลาจริงทุกคน
ใช่
นี่ครับปลาสวย
เมื่อก่อนเดินห้างเสร็จก่อนกลับบ้านก็จะมาแวะดู สัตว์เลี้ยงซะหน่อย
ครับ
<laughs> แล้วขึ้นรถพ่อกลับบ้าน
แต่ก่อนชอบเลี้ยงปลาไหมฮะ
ไม่ชอบครับเพราะว่าที่บ้านมีแมว
อ๋อที่บ้านมีแมวไม่ถูกกัน
ใช่ไม่ถูกกัน
ร้านนี้เดิมๆเลยนะเนี่ย
ใช่นี่เดิมๆเลย
โอ้โห ลานจอดรถครับมีขายปลากัด
อืมประกาศแปดริ้ว
<laughs> เฮ้ยปลากัดแปดริ้วทุกคน มันไปอยู่ใน iPhone หรือเปล่านะครับ
อืม
เนี่ย โอ้ยอันนี้นิ่งมากเลยปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟครับ
สวัสดีครับ
มีตัวไซส์ตัวร้อยยี่สิบแล้วก็เจ็ดตัวร้อยนะฮะ
ฮะ
อันนี้เป็นตู้นะฮะซื้อตู้ไป เนี่ยก็ บ้านไหนที่อยากจัดบ้านสวยๆเลี้ยงปลาก็เชิญที่นี่นะครับฉะเชิงเทรา
อืม
ผมผมนึกถึงแบบ ย่านผมอะอิมพีเรียลลาดพร้าว
เนี่ยผมผมถึงผมถึงบอกว่าผมไปที่นู่นแล้วผมคิดถึงบ้าน
ใช่ไหม
มันเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
อืมเนี่ยฮะ มีกระต่ายชอบเลี้ยงกระต่าย <laughs> ไม่ได้เลี้ยงแมว
ยังไม่ได้ <laughs> ผมชอบหมดอะสัตว์เลี้ยงอะแต่มีแมวแล้วก็ก็ต้องยอมรับ
ครับ
เลี้ยงอย่างอื่นไม่ได้
แฮมสเตอร์ แต่ก่อนจะมีอยู่ยุคหนึ่งแฮมสเตอร์นี่ได้รับความนิยมมากเลยนะคุณจอร์จ
ใช่ครับตอนแฮมทาโร่มา
เออ
เด็กมาเลี้ยงแฮมทาเลี้ยงแฮมสเตอร์กันเนี่ยครับ
ด้านหน้าห้างก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งข้างหลังก็จะเป็นแบบแนวเพชรสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับทุกคน
แต่ร้านนี้ก็อยู่มานานมากเลยตั้งแต่ผมอยู่ปสองปสามได้
ปสองปสาม
ใช่ครับร้านนี้อยู่มานานมาก
เออ เดี๋ยวไปบริเวณตรงจุด
ๆเออไปได้
ท้ายสุดกันดูครับ เราพามาเดินสำรวจลานจอดรถกันนะฮะตอนนี้ โอ้โห
เมื่อก่อนห้างโรงหนังก็จะไม่มีเครือก็จะเป็นแบบ ที่นั่นที่นี่มาเลยอย่างที่นี่ก็จะมีโรงหนังเก่าชื่อโรงหนังกิติ
เป็นแนว stand alone ไหมครับ
ครับแซนอรุณ
ยังมีแบบ ทางเดินเป็นเหล็กเดินอย่างเงี้ยนะมีห้อยสลิง
ใช่
ไปได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้
โอ้โหมีทางขึ้นแบบนี้ด้วยอ่ะเออ ทุกคน ฝนจะมา
คลาสสิก
นี่ฮะ ก็ประมาณนี้คือต้องบอกว่าจุดตรงนี้ก็เคยเคยมีขายใช่ไหมคุณจอร์จ ตรงเนี้ย
อืม
มี
ใช่ครับใช่ครับเป็นตลาดนัดเหมือนกัน
อ๋อนี่ไงเขียนไว้
นี่ไงมีป้ายด้วยแสดงว่าเรามาผิดวันจริงแหละ
พฤหัสถึงเสาร์ คือจริงๆวันนี้จะตั้งใจจะมาห้างนี้แล้วก็จะมาเดินตลาดนัดกับคุณจอร์จแปดริ้วนะฮะ
ใช่
ก็คือนำทางมา
ผมผม ผมน่าจะมา survey ก่อนเนาะว่ามีไม่มีไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอกาสหน้า
ไว้เรามาวันพฤหัสกับเสาร์แต่คิดคิดว่าของน่าจะประมาณตลาดนินจาใกล้เคียง
ถ้าเป็นมือสองนะครับถ้าเป็นของมือสองที่อยู่ฝั่งนู้นน่าน่าจะใกล้เคียงตลาดนินจาได้
ครับ ครับผม ก็เรียกว่าลานจอดรถตรงนี้ก็จะพรึบไปด้วยคนที่มาเปิดท้ายแล้วมาปูนะ
ใช่ครับ ล่มเต็มไปหมดแน่นอน
อืมวันนี้ก็น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราเข้าไปสำรวจห้างเก่าแก่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับผม
วันนี้ Amazing มากก็คือคุณจ๊อดแปดริ้วเป็นครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรกเหมือนกัน
ที่มาทำรายการแบบว่าเป็นแขกรับเชิญนะครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็มาเดินพาเที่ยวในจุดสถานที่ต่างๆที่มีความทรงจำ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวของคุณจอร์จเองที่เคยได้ไปสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจอร์จมากๆนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับโอ้โหพี่
ที่มา บอกเล่าเรื่องราว ตอนเด็กๆให้พวกเราได้รู้กันนะครับว่ามีอะไรที่เป็นความทรงจำในอดีตดีๆบ้างนะครับ
ครับใช่
วันนี้ก็หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ